ปฏิจจสมุปบาทแห่งอาหารของวิชาและวิมุตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้วิชาและวิมุตติก็เป็นธรรมชาติมีอาหารหาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของวิชาและวิมุตติ คำตอบพึงมีว่าโพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ดประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้โพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ดประการก็เป็นธรรมชาติมีอาหารหาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของโพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ดประการ คำตอบพึงมีว่าสติปัฏฐานทั้งหลายสี่ประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้สติปัฏฐานทั้งหลายสี่ประการก็เป็นธรรมชาติมีอาหารหาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของสติปัฏฐานทั้งหลายสี่ประการ คำตอบพึงมีว่าสุจริตทั้งหลายสามประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้สุจริตทั้งหลายสามประการก็เป็นธรรมชาติมีอาหารหาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของสุจริตทั้งหลายสามประการคำตอบพึงมีว่าการสำรวมอินทรีย์ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้การสำรวมอินทรีย์ก็เป็นธรรมชาติมีอาหารหาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการสำรวมอินทรีย์ คำตอบพึงมีว่าความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้ความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะก็เป็นธรรมชาติมีอาหารหาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ คำตอบพึงมีว่าโยนิโสมนสิการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้โยนิโสมนสิการก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของโยนิโสมนสิการ คำตอบพึงมีว่าศรัทธาดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้ศรัทธาก็เป็นธรรมชาติมีอาหารหาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของศรัทธา คำตอบพึงมีว่าการได้ฟังพระสัทธรรมดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถึงแม้การได้ฟังพระสัทธรรมก็เป็นธรรมชาติมีอาหารหาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของการได้ฟังพระสัทธรรม คำตอบพึงมีว่าการคบสัตบุรุษดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แลที่เมื่อการคบสัตบุรุษเป็นไปบริบูรณ์แล้วย่อมทำการได้ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ การได้ฟังพระสัทธรรมบริบูรณ์แล้วย่อมทำศรัทธาให้บริบูรณ์ ศรัทธาบริบูรณ์แล้วย่อมทำโยนิโสมนสิการให้บริบูรณ์ โยนิโสมนสิการบริบูรณ์แล้วย่อมทำความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์แล้ว ย่อมทำการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์บริบูรณ์แล้วย่อมทำสุจริตทั้งหลายสามประการให้บริบูรณ์ สุจริตทั้งหลายสามประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำสติปัฏฐานทั้งหลายสี่ประการให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งหลายสี่ประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำโพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ดประการให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ดประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหารแห่งวิชาและวิมุตตินี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้และบริบูรณ์แล้วด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมื่อฝนหนักๆตกลงบนภูเขา น้ำฝนนั้นไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมทำซอกเขาซอกผาและลำห้วยทั้งหลายให้เต็ม ครั้นซอกเขาซอกผาและลำห้วยทั้งหลายเต็มแล้ว ย่อมทำบึงน้อยทั้งหลายให้เต็ม บึงน้อยทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำบึงใหญ่ทั้งหลายให้เต็ม บึงใหญ่ทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำแม่น้ำน้อยทั้งหลายให้เต็ม แม่น้ำน้อยทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำแม่น้ำใหญ่ทั้งหลายให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำมหาสมุทรสาครให้เต็ม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหารแห่งมหาสมุทรสาครนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้และเต็มแล้วด้วยอาการอย่างนี้นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นกล่าวคือการคบสัตบุรุษบริบูรณ์แล้วย่อมทำการได้ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ การได้ฟังพระสัทธรรมบริบูรณ์แล้วย่อมทำศรัทธาให้บริบูรณ์ ศรัทธาบริบูรณ์แล้วย่อมทำโยนิโสมนสิการให้บริบูรณ์ โยนิโสมนสิการบริบูรณ์แล้วย่อมทำความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์แล้วย่อมทำการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์บริบูรณ์แล้วย่อมทำสุจริตทั้งหลายสามประการให้บริบูรณ์ สุจริตทั้งหลายสามประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำสติปัฏฐานทั้งหลายสี่ประการให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งหลายสี่ประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำโพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ดประการให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งหลายเจ็ดประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาหารแห่งวิชาและวิมุตตินี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้และบริบูรณ์แล้วด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้แล